สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับลูกอมโบตันนะครับก็คือว่าถ้าเกิดชื่อจริงอ่ะมันจะต้องเรียกว่าโบตันตากิเลนด้วยนะครับก็ถ้าเกิดสมัยก่อนอ่ะใครอาจจะทันนะครับจะมีโฆษณาให้มีตากิเลนออกมาแต่สมัยนี้นะครับเขาใช้คำว่าโบตันไปแบบเต็มที่นะครับคำว่าตากิเลนหลายคนอาจจะไม่ได้ยินนะครับแต่ว่าชื่อเต็มมันต้องเป็นโบตันตากิเลนนะครับโอเคครับก่อนกินผ่านส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะในนี้นะครับก็เขียนว่าเป็นผงชะเอมนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ตื่นตื่นคือ นี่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  เป็นอย่างนี้นะครับชิ้นประมาณขนาดนี้ครับก็เท่าเดิมนะครับความจริงถ้าเกิดใครทันโบตันเนี่ยมันจะไม่ใช่แพ็กเกจซองอย่างนี้นะถ้าเกิดเป็นเก่าจริงๆอ่ะมันจะเป็นแบบเหล็กนะครับแล้วก็แบบเป็นแท่งออกมานะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็เหล็กมันแพงเนาะเขาก็ใช้เป็นพลาสติกแทนนะครับก็โอเคอ่ะดูวินเทจมีดีความเป็นคลาสสิกดีอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับเขาเน้นคำว่าโบตันเป็นมากกว่าไอ้เลยไอ้ตากิเลนนะครับเพราะคำว่าโบตันเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมาแรงนะครับคนเข้าใจง่ายกว่าคำว่าตากิเลนเนี่ยไม่ต้องมีแล้วเพราะเมื่อก่อนมันก็จะมีหลายยี่ห้อไงอ่าโอเคคราวนี้ก็ชิมรสชาติ ตรงๆนะครับ <coughs> โบตันเป็นยี่ห้อที่ ไม่ได้กินมาหลายปีนะพอมากินปุ๊บเนี่ย รสชาติก็ยังเหมือนเดิมนะครับคือว่ามีรสชาติแบบเพียวๆเลยคือชะเอมอย่างเดียวมาเลย กินเข้าไปเนี่ย จะรู้สึกชุ่มคอนะครับซึ่งเป็นความชุ่มคอที่แบบยุคเก่าอ่ะยุคเก่าอะครับก็จะเป็นมีรสชาติแบบของ เขาเรียกว่าอะไรของสมุนไพรจีนออกมานะครับแล้วก็แบบชุ่มคออย่างเดียวมันจะแตกต่างจากความชุ่มคอของพวกที่มันเป็นรุ่นรุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่เนี่ยแปลกมากก็ชอบใส่มิ้นท์นะครับเมื่อเรากินไปรู้สึกจะเย็นเย็นแบบเย็นนะถามว่านี่เย็นไหมเย็นชะเอมมีความเย็นแต่ว่ามันไม่ได้เย็นแบบมิ้นท์ไงมิ้นท์มันเย็นมาขนาดเนี้ยแต่ชะเอมมันเย็นเป็นจุดๆแต่มิ้นท์มันเย็นแบบกระจายออกอย่างเงี้ยครับก็โอเคนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ รสชาติความเป็นวินเทจของนี่แหละชะเอมก็ออกมาแบบชะเอมชะเอมแล้วเป็นแบบของดั้งเดิมจริงเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรหนึ่งรสหนึ่งอย่างนะครับเมื่อเกิดเป็นรสสตรอเบอรี่ก็สตรอเบอรี่ส้มก็ส้มนะครับชะเอมก็ชะเอมไม่เหมือนสมัยนี้ครับส้มมะนาวนะครับมะม่วงพีชอะไรเงี้ยมีการผสมสารรสชาติแต่ไม่ใช่นะเป็นรสชาติสมัยก่อนแล้วก็มีรสชาติเนี่ยกินไปก็แบบเฮ้ยตอนนี้ก็รู้สึกฟินดีนะเพราะแบบชะเอมอย่างเดียวมาแล้วก็แบบเหมือนมีกลิ่นแบบเก่าๆกลิ่นยามาครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับอยากจะรู้นะครับคนสมัยก่อนกินรสชาติยังไงครับโบตันนะจ๊ะสามสิบปีแล้วมั้งสามสิบหรือสี่สิบปีจำไม่ได้สมัยเด็กเป็นยังไงตัวปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้นะครับรักษาความเป็น signature ของเขาได้ดีมากโอเคครับเป็นการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ